ขณะนี้ ตีห้า ยี่สิบสองนาทีเดินทางจากชลบุรีนะครับ ถึงแล้ว วัดกระทิง เดี๋ยวเราจะไปดู ขึ้นรถกันนะครับ มาตามมาเลยครับ ก่อนจะขึ้นเขานะครับ เราก็จะมากราบหลวงปู่เขียนที่วัดกระทิงนะครับ ให้เดินทางปลอดภัย การมา แสวงบุญครั้งนี้ ก็ขึ้นมาที่ศาลานะครับ
ชาติที่เกิดเป็นสังเสทชาติที่เกิดเป็นโอปปาติกะจงมารับกุศล
พอเสร็จแล้วเราก็จะไปที่ จำหน่ายตั๋ว รถขึ้นเขา กันนะครับ มาตามมาเลยครับทุกคน วันนี้คนไม่เยอะครับ วันธรรมดาเนาะ เรามาถึงที่จำหน่ายตั๋วกันแล้ว ซื้อตั๋วก่อนนะครับ ตกคนละสองร้อยบาทครับไปกลับนะครับ ก็ซื้อขาขึ้น ขากลับก็เก็บตั๋วไว้นะครับ แล้วก็ไปขึ้น ที่เขารอรับ คิวรถ วัดกระทิงนะครับ อ่ะเสร็จแล้ว ให้เขาเช็คตั๋วกันเลยนะครับ แล้วแล้วก็ไปขึ้นรถกันเลย
ครับ
รถก็จอดรอนะ พี่ๆเขาก็บริการดีมาก ถ่ายรูปให้ด้วยครับ ไปกันเลยครับ ก็มาถึงด่าน ก็เสียค่าด่านก็ประมาณคนละสี่สิบบาทนะ ด่านอุทยานนะครับ ค่าเข้าอุทยานสี่สิบบาทครับทุกคน อ่ะพอเสร็จแล้วเราก็ไปกันเลย อาจจะไม่ได้เก็บภาพข้างทางนะครับ เพราะว่า
รอไม่ท้อเลยอ่ะ
มันมืดมาก
ท้อใจเลยอ่ะ
ครับ ถ่ายก็มองไม่เห็น
เออพอสักพักนึงเข้าเข้าเข้า
หมอกเยอะมากโอ้
โอ้
เขาก็มีไฟส่องสว่างกลางถนนนะครับ ที่ขึ้นไป ก็ทุลักทุเลเหมือนกันนะครับ ทุกคน คนยังไม่เยอะครับ ก็มาถึงตีห้าสิบเนาะเราออกกันมาครับ คืนนี้ เราจะไปพิชิตเขาคิชฌกูฏนะครับทุกคน ป้ายดูนะครับ บรรยากาศก่อนที่จะถึง ลานจอดรถนะครับ ถึงแล้วถึงแล้ว ดูดูไปลงรถ น้องม้า จุดลงรถ บรรยากาศถึงแล้วครับ เขาคิชกูฏถ้าจอดรถละถึงคิวรถ โอ้ยหมอกเยอะนะ อากาศเย็นครับ อากาศเย็น เดี๋ยวไปไหว้สักการะบูชา พระศิวลีก่อนนะครับ ก่อนที่จะเดินทางขึ้นเขา อันนี้ลานจอดรถพระศิวลีนะครับ ก่อนจะขึ้นเขา สาธุครับ ลานจอดรถพระศิวลี
ของเบื้องต้นเลยทุกคนทุกท่านการขอพรเราจะขอให้เหมือนกันทุกๆจุดจนกว่าจะถึงรอยพระพุทธบาทเนื่องใจตัวจะได้สำเร็จสำเร็จผลโดยง่ายพี่น้องสาธุชน มาตรงจุดพระแม่ธรณีเราก็ต้องขอเช่นเดียวกัน ถามว่าขอหลายอย่างได้ไหมนะก็ได้นะครับแต่จะสำเร็จยากเพราะฉะนั้นจะเอาเป็นอย่างไปนะแต่เดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่ครับสำหรับที่มาร่วมบุญร่วมกุศลนะเราก็มาขอพรที่ใจนะมาเป็นอย่างไปแล้วที่เลี้ยงครับท่านบอกว่าขอให้ญาติโยมขอในสิ่งที่เราให้สำเร็จนะครับเดี๋ยวที่ว่ามีก็เดี๋ยวมันมีมากนะครับผมที่ที่อยู่ที่ว่าจะขอให้หมดนะ
แค่ด่านแรกครับด่านแรกดู อาการครับด่านแรก โอ้ย ด่านแรก เริ่ม ด่านที่สอง ตามมา แค่ด่านสองหน้าเหลืองเลย ดูโน่น <laughs> ดูสภาพ
แนะนำกันเลย
เหลืออีกไปต่อครับด่านสาม <laughs> ดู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 ผู้ติดตาม นี่ ด่านที่สาม ตามมา
แต่เดินสิบเก้าครั้งนี้จะจบหรือยัง เหนื่อยเหลือเกิน สั่งเย็นสิบเก้าเช้าเรา ข้างใน
ดูบันได <laughs> ไม่ได้นับละ นี่ยังไม่ครึ่งนะเพิ่งขึ้น
ตำนานของหลวงพ่อเขียนก็คือเสกกระเป๋านะ
ยังไม่ครึ่งเลยนะครับ
นะครับ เสกกระเป๋าเปิดดวงเศรษฐีเปิดหน้าที่การงานเอานั่ง
ดูหมอก
ตามกันไปร้อยเก้าสิบเก้าบาทสองร้อยเก้าสิบสาม
ดูหมอกดูพื้นดิ นู่นอ่ะโอ้โหเปียกหมดเลยเหมือนฝนตกเลย
สาม สองร้อย เก้าสิบเก้าบาทบ้างนะฮะแต่ก็ต้องเสียค่าจัดส่งนะแต่ที่นี่
ดูพื้นเปียก
บนยอดเขาคิชฌกูฏนั้น
อีกไกลครับ อีกไกล
นะท่านเข้าไปแล้วก็ได้รับฟรีๆนะครับเป็นสติกเกอร์ที่
เอาสู้สู้
พระเดชพระคุณท่านพ่อพระครูประดิษฐ์ศาสนการ
ดูข้างๆวิวข้างๆ
ซึ่งเป็นศิษย์ผู้น้องของท่านพ่อเขียนนะได้ลงอักขระนะลงเลขเสกยันไว้
<laughs> โน่นดูวิวนี้
ท่านใดมี
ดูหมอกนั่นมองไม่เห็นเลยข้างล่าง
สติกเกอร์ชุดนี้ไว้นะครับนะก็จะคอย
โอ้โห
อ่า
ทำน้อยจะไม่เลิกทำต้องถนอมผลเหมือนต้นไม้ความหมายรักษาต้น
วิวนี้สวยวิวนี้สวยดู เนี่ยขาขึ้น ขาลง
อย่างเป็นร่มตายใหญ่ไหลลงร่มเป็นร่มรู้กันอย่างมั่นคง
อ่ะมุมขึ้นมั่งสปีดเก้า ดูดู
คุณร่มตรงสู่สถานที่นำทอง
ใส่เกียร์ต่ำขึ้นเลย วับ
การทำบุญทำทานหมั่นทำเถิดเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขทุกสถานอย่าท้อถอยศรัทธาหมั่นทำทาน
วับ วับ วับ
ผลบุญนั้นตามสนองไม่หมองมัวแม้เป็นในชาตินี้ก็มีสุขบุญจะปลุกให้เราตื่นจากความชั่ว
ดู
ให้ทำดีได้ดีเป็นของตัวจงละชั่วทำดีเถิดประเสริฐเอ่ย
โอ้ย ไปทางไหนเนี่ย
สาธุสาธุลงบุญลงกุศลกันนะคุณโยมนะ
ไปทางนี้ก็ได้เหรอ
ข้อสำคัญในการทำบุญจากคุณข้องจิตใจต้องตีเป็นเกษตรสารเมื่อทำบุญระวังบุญทุกประการ
อ่ะไปนี่ก่อน ไปเปล่า ไม่แวะดีกว่า
คอยบรรดาคุณโยมให้นั่งให้หายเหนื่อยหายเพลียก่อน เหลืออีกหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรก็ถึงแล้วแต่มันสูงมันชันนะคุณโยมนะเหลือประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบขั้นมงคล
ลุย
ทำบุญถวายพระทหารเช้าหนึ่งร้อยบาทมารับตรงนี้เลยนะคุณโยมนะ
เหลืออีกร้อยยี่สิบเมตรหลวงพ่อบอกไปสปีด
ทำบุญถวายพระทหารเช้าชุดละหนึ่งร้อยบาทขอประกาศอนุโมทนาสาธุแล้วก็มาร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดทุ่งสะพานของเรา
อีกร้อยเจ็ดสิบขั้น ลุย
สิบบาทยี่สิบบาทก็เป็นบุญเป็นกุศลนะคุณโยมนะ
เอาแล้ว ร้อยเจ็ดสิบขั้นครับ โอ้ ควันธูปหรือควันหมอก
แล้วหลวงพ่อพระครูปลัดรองสาวโท
ถึงแล้ว
เข้าไปฉันภัตตาหารเช้า นะเพื่อ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เป็นการ อุ่นใจไว้ก่อนนะ
ณบนยอดเขาคิชฌกูฏแห่งนี้
ครับพิธีการปลุกเสกกระเป๋านะไม่ได้ยกขึ้นมาลอยๆนะมีที่มาที่ไปมีประวัติความเป็นมานะครับ
การบูชาครั้งนี้ จงเป็นไป เพื่อความสุข
ครับมักจะมีลูกศิษย์นะ
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
สมัยท่านพ่อเขียนนะ
แก่ตัวข้าพเจ้าทั้งหลาย
มักจะมีลูกศิษย์ลูกหาเข้าไปกราบแล้วก็เล่านะ
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงร่ำรวยการเงิน
ชีวิตความเป็นอยู่นะครับว่าโอ้ยท่านพ่อดิฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้
เจริญการค้า ก้าวหน้าการงาน
นะ
ประนมมือนะครับนะจะคือ
วันนี้วันดี
กุศล
เทวดาก็พรมน้ำมนต์ให้โชคดีกันทุกคน
ชุ่มชื่นเลยหมอก โอ้โห
มา
เช้าวันนี้
เรียกว่าขอให้เปิดนะ
เทวดาประพรมน้ำพระพุทธมนต์
เปิดดวงเศรษฐีนะครับนะคิดเงินก็ขอให้ไหลมากองคิดทองก็ขอให้ไหลมามา
จากฟากฟ้าสุราลัยสุแดนดิน
ทั้งทรัพย์สินเงินทองไหลมาเปรียบกับเหมือนแม่น้ำพระคงคาที่ไหลมาไม่ขาดของเรา
มานี่มานี่
จะได้รับพลังมหัศจรรย์พลังแห่งความสำเร็จพลังแห่งความร่ำรวย
เคยสอน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุข้าพเจ้าคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
อิมัง
วันนี้ได้มาสักการะรอยพระพุทธบาท
พุทธปาทัง สัจจะ
เขาคิชฌกูฏขอให้ลูกประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างที่ตั้งใจไว้สาธุ
คาลาเวนะ วันทานะ นามามิหัง
พอกล่าวคำอธิษฐานเสร็จก็มาปิดทองตรงรอยพระพุทธบาทนะครับทุกคน ขอให้ประสบความสำเร็จทุกคน ทุกคนที่ดูคลิปคลิปนี้ก็ขอให้โชคให้ลาภร่ำรวยเงินทองนะครับ สาธุ และก็ไปปิดทองพระรังแห่งหินเขาคิชฌกูฏแห่งนี้ ท่านว่าศักดิ์สิทธิ์ขอสิ่งใดๆก็จะประสบความสำเร็จนะครับ ทุกคน สาธุครับ
นี่ก็
ไปต่อ
โมโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ผ้าแดงครับทีนี้จุดหมายต่อไปหมายต่อไปที่ผ้าแดง อีก
สัจจะ
เก้าร้อยแปดสิบเมตร
คาลาเวนะ วันทานะ นามามิหัง
ว้าย
ทุติยัมปิ อิมัง พุทธปาทัง
ดูวิว ด้านข้างหมอกครับหมอก
สัจจะ คาลาเวนะ
เจ็ดโมงกว่าแล้วเนี่ย
ทานะ นามามิหัง
หมอกยังมีอยู่เลย
ตติยัมปิ
ไป
อิมัง
ติดตามตอนต่อไป
พุทธปาทัง
เป้าหมายพลาด สู้ไม่สู้ สู้ไหม จะถึงผาแดงไหมเนี่ย
อีกไกลไหมน้อง
ผาแดง ไกลอยู่ครับ ไกลครับถามแล้วอีกไกล สู้ ถึงแล้ว มาเลย มาเนี่ย
บูชาผ้าแดงด้านนี้เลยนะคะบูชาผ้าแดง
ในกระเป๋ามีไหม ตู้บริจาคแล้วไปบูชาก่อนเลย
ได้ผ้าแดงมาแล้วก็เขียนชื่อนามสกุลนะครับ เราขอพรอะไรก็เขียนใส่ผ้าแดงนะครับทุกคน พอเขียนเสร็จก็จะไปผูกตามต้นไม้ที่เขาผูกกันนะครับ เราขอพรให้ประสบความสำเร็จหน้าที่การงานการเงิน พอเสร็จแล้วก็สาธุครับไปผูกกันเลย ตอนนี้เราก็ ภาวนาขอพรแล้วก็ผูกผ้าแดงที่ต้นไม้ที่เขาปลูกกันนะครับทุกคน ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จหน้าที่การงานการเงินนะครับ
สุดเขตแล้วครับ นี่ ผู้พิชิตสุดเขตบน ขุนเขาคิชฌกูฏผ้าแดงไปเดินทางกลับ ทุกคน <laughs> กลับได้แล้ว ตอนนี้แปดโมงยี่สิบ เราก็ถึงจุดผ้าแดงแล้ว กำลังจะเดินทางกลับครับทุกคน บางคนก็เพิ่งขึ้นมานะครับ เราขึ้นรถที่คิวรถวัดกระทิง รถออก ประมาณ ตีห้าสี่สิบนะ รู้สึกจะตีห้าสี่สิบ ถึงยอดพระแดง แปดโมงยี่สิบ อ่ะเดินทางกลับทุกคน ทางลัดทางลัด เขาบอกขากลับทางลัดทางนี้ไม่ผ่านเขาเอ้ยไม่ผ่าน รอยพระพุทธบาทนะทุกคน เนี่ย เขาจะไปที่ทางลัดไปทาง ลานจอดรถ ลานจอดรถ พระศิวลี นี่ มืดอยู่เลย เก้าโมงแล้วนะเก้าโมงแล้ว ดูหมอกดูหมอก ยังมืดอยู่เลย อ่ะ ใกล้ถึงแล้วเนี่ย โอ้โหชันมากเลย ทางลัด ทางลัดไปลานจอดรถพระศิวลี ทางนี้ไม่ได้ผ่าน รอยพระพุทธบาทนะ ชันมาก ถ้าฝนตกเนี่ยเดินไม่ได้ลื่น แล้วแล้วก็มาถึงแล้วลานจอดรถนี่ไง เออถึงแล้วลานจอดรถพระศิวลี นี่
เราต้องขึ้นคันเดิมเหรอหรือยังไง
ขาลงค่อยชั่ว ถึงแล้วทุกคน <laughs> เดี๋ยวเรายังไม่กลับไหว้พระก่อน
ตอนแรกนึกว่าแมลงแต่มันจะปัดเลย ไม่น่าใช่แมลงมั้ง
กลับแล้ว
โอ้เนี่ยวัด วัดพวงก็รอรถเต็มเลย
วัดพวงรอรถเยอะกว่าวัดที่นี่ วัด ดวง โอ้โห โอ้โห
นี่มาดูขาลงกันเลยทุกคน
ว้า ว
แต่ปีนี้ไม่ค่อยเสียวเท่าไหร่เพราะรถเขาจะขับช้า แต่ก่อน ปีที่แล้วมาเขาขับเร็วกันมากเลยหวาดเสียว มีสแน็คแจ็คฉวัดเฉวียง โอ้โห เสียวน่าดู แต่รอบนี้เขาขับช้าครับทุกคน ไม่ค่อยเสียวเท่าไหร่ เพราะว่าเขาเพิ่งเกิดอุบัติเหตุเนาะ ปีนี้ก็มีอุบัติเหตุถึงขั้นเสียชีวิต ผู้คนก็ทยอยขึ้นมาเรื่อยๆครับ ไม่ค่อยเสียวเท่าไหร่ ปกติแล้วเขาต้องขับ โอ้โห ร้องกรีดกรารกันนะ ปีที่ผ่านมานะ ที่เคยขึ้นไปนะครับทุกคน บรรยากาศขาลงครับ เนี่ยเขาขับช้าครับ ถนนเขาก็จะมีฉีดน้ำแล้วก็ แผ่นะ เพราะว่าน่าจะป้องกันฝุ่นเนาะ มีคนฉีดน้ำ ที่ ถนน เพราะว่ามันเป็นฝุ่นละอองเนาะ มันฝุ่นจะคลุ้งเนาะ ก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ขาลงครับ ดูผู้ติดตามผม นั่งเหนื่อยมากครับ ไปขึ้นเขามา เนาะ แล้วก็เดินทางกลับกันแล้ว ตอนนี้นั่งรถขากลับนะครับ ก็จะเจอพวกพี่ๆเขาฉีดน้ำ บริเวณถนนป้องกันฝุ่นครับ ก็ขับช้าครับ ที่ ขับรถเขาก็
เลย
ระมัดระวังนะครับ อ้าว เกิด
หนัก
อุบัติเหตุอุบิเหตุแล้วครับเบาะนั่ง
หนักใครหนักใครเนี่ยหักเลย
หักซะแล้ว หนักใครครับ โอ้โห
เบาะรถหัก
ก็ พี่ๆบอกอ่ะยืนไปก่อนใกล้จะถึงแล้วนะครับ
อ้าว
ใหญ่
เกาะเกาะเกาะ เบาะหัก
เฮ้ยเราไป
ไม่ได้มันเป็นเด็ก
ทำไมอ่ะ
ขากลับก็ผ่านด่านอุทยานเหมือนเดิมนะครับ ให้พี่ๆเขาเช็คความเรียบร้อยแล้วก็เดินทางกลับเลยครับ นี่ดูบรรยากาศนะครับ รอบๆนี่อ่างเก็บน้ำนะครับ สวยงามมากเลยนี่ บริเวณถนนสันป่าครับ โอ้สวยมากเลยทีเดียวครับ บรรยากาศขากลับครับทุกคน มันดูสีหน้าสีตาผู้ติดตามผมยิ้มร่าเลยครับ คงเย็นสบายลมพัดแรงมากเลยขากลับนะครับ นั่งรถไม่ได้เดิน ยิ้มหน้าดูเลยครับ โอ้ย
คิวรถ วัดพวง ส่วนมากเขามาจอดขึ้นที่นี่เนาะ
นอนรอกันอย่างเงี้ย วายไหนก็
ใกล้จะถึงคิวรถวัดกระทิงแล้วนะครับ สิ้นสุดภารกิจนี้แล้วครับทุกคนขึ้นและกลับโดยสวัสดิภาพครับ
กลับมาคิว คิวรถวัดเขากระ วัดกระทิง
มันก็เอาโพเงินโพทองไปปั่น
อ้าว
เดี๋ยวก็
ลง
บอกนะ
จบแล้ว ถึงแล้ว
เดี๋ยวคนจันทบุรีมาที่ก่อน
ขึ้นไป
เขาตีแล้วทำทำไมหมดยกแล้วไง
ตีห้าสี่สิบห้าลงมาเก้าโมงสี่สิบสองนาทีถึงแล้วครับ
หมดยกใช่ไหม
คิวรถ
ในพอ
มาถึงรถตอนนี้เราขึ้นหกโมงอ่าตีห้าสี่สิบห้าแล้วกลับมาถึง รถ เก้าโมงห้าสิบไปเดินทางเราจะไปเที่ยวไหนต่อจันทบุรีระยอง ตามมาเลยครับ